สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้ หลังจากห่างหายไปโดนนะครับพี่น้องบ่ได้มาสวนพ่อน้องอ๋อม บ่ได้มาโดนแล้ว ว้ายเป็นปีกว่าเลยครับ มื้อนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า หลังจากเพิ่น เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเพิ่นเฮ็ดใบได้สุดใดครับพี่น้อง เฮ็ดใบได้จักสุดแล้ว แล้วว่ามันป่วยหลายต้นแล้ววะ เดี๋ยวนี้กำลังดึงยอดสองครับพี่น้อง กำลังดึงยอดสอง ดึงยอดสองยอดสองกำลังออกครับพี่น้อง บ่ได้มาโดนนะครับพี่น้อง โอ้ยปีกลัวมันตัดหญ้าครับพี่น้อง ตัดหญ้าหดน้ำพร้อม นี่แหละต้นมันป่วยครับพี่น้อง ต้นนี้ ทุเรียนครับเป็นหลายครับพี่น้องแถวๆนี้เริ่มเป็นแน่ ตัวนี้ก็รักหาวิธีรักษากันไปครับพี่น้อง พี่น้องมีวิธีรักษาก็เม่นไม่ให้แน่ครับพี่น้อง ตัวนี้ลักษณะแบบนี้ป่วยครับ ป่วย เพิ่นหดน้ำอยู่ครับพี่น้อง แล้วว่าป่วยหลายต้น เป็นอย่าง นี่กำลังหดน้ำอยู่ครับพี่น้อง เจ้าของสวนเพิ่น โอ้ คนมันหลากสายอยู่เพิ่นหดสวนนำ เรากำลังออกครับพี่น้อง
ที่ว่ายาหยังในลูกมันหลาย
มันท่ามันบ่ท่า
ถ้าก็มี
ปูดปีดเปียก อืม
ที่ฝังรัดไว้นี่จักมันสิอยู่หรือบ่
ฝังเข็มบ่
ครับฝังฝังของได้
อืม อืม
สามเข็มสี่เข็มถ้าเบิ่งมันสิผ่านบ่
อืม
แต่ว่ามันชุ่มหายไปแล้วก็มี
อืม
พอหนึ่งคือระบบน้ำของหัวสปริงเกอร์มัน ว่ามันปัญหาหลายอย่างแห้งมันคือเบิ่งดอนหลัง
อืม
น้ำมันกระแทกโอ้ยผมว่าเป็นเลนในปีกายผมมือผม
น้ำมันตีต้น เออ น้ำมัน
อยู่หันคือที่งามขนาดแนมไป
เนี่ย
งามขนาดเนาะ
งามแต่ใบปะจัก
ว้ายน้ำไว้ผู้หญิง
โอ้ยเขาว่าบ้าใบแล้วอยู่หันเนี่ยทุเรียนบ้าใบเขาว่าเออจ้างมั่นเขาว่า
ว้าย ใครก็บ่มีไว้เด้นี่
ถ้าบ่มีใบตกใจเลยเนาะ อืมวันนี้มาสวนพ่อน้องออมเนาะพี่เนาะ บ่ได้มาโดนเด้ โอ้ปีกว่าเพิ่นนี่นี่ ตัวนี้กำลังเฮ็ดใบสองเนาะ แม่นแน่เนาะ
แม่น
กำลังใบสอง
ไปสอง
อืม โอ้ หดน้ำ อืม ปัญหา ผมหันกันไปสวนพอหมดมา
จะได้พอหมด
ของเราก็ว่าเป็น
เป็นหลายอ่ะ
อืม
เอาสุดวิซ่าเลยล่ะ
ตัวนี้อยู่นี่มันเป็นจากต้นนี่แบบนี้พอเหมาะพอพอหนอม
นี่บ่
อืม
ถึงอยู่ว่าสาวต้น
บ่อืม
มันก็จิกก็ย้อนไปทางใต้นี่เขาตัดออกบางทีมัน ป่ายาง
โอ้
ปวดหัวเลย
อยู่หันคือกันพิการถ้าติดปลายยางนั่น งาบ่มี
หนึ่ง
เสียงบ่พอ
แข็งพ่อพ่อสอง
อืม
ดินนี่บ่เคยเด็ด
แมนซุ่มอยู่เลย
จมอยู่เลยแต่ว่าปัญหามัน
อืม กางเกงเปียกอยู่เลย
โอ้ย
ย่ามนอนกับใส่กางเกงเปียกนอน
ที่อยู่ได้บ่ไปมัน
ไข่ตัว
ไปมันคน <laughs> แม่นโอ้ยเมื่อยได้คู่มือคอย
หำกับเปียก อืม
พูนแปลงในปลูก ยังอยู่หกสิบเบี้ย
แปลงในปลูกอีกจักต้นเนี่ยนี่
สามร้อยหกสิบ
โอ้เฮ็ดคักเลยเนาะผู้เพิ่นมี
ไม่เฮ็ดจังไหนล่ะเฮ็ดเอาเงินเขา
ผู้เพิ่นมีดินดินหลาย
มันมีอยู่ดินหาโพธิเฮ็ดกู ผู้จะเฮ็ดก็โอ้ยน่าว่าลูกลูกก็คือลูกบ่ได้มันยังค่ำล่ะคันพ่อแม่บ่เฮ็ดให้นี่เขาบ่อยากเว้าหรอก
เอา ตัวนี้ตัวนั้นสิปลูกไฟนั่น
ก็ว่าปลูกให้พ่อนี่ล่ะ
บ่ เพราะ
ออกจากพ่อก็เป็นลูกละ
เพราะคือสิเฮ็ดหลายแท้ มาแบ่ง
มันก็สู่ไปสิติ
มาแบ่งเฮ็ดได้มันยังจะเครื่องหนึ่งผู้ดินได้
อู้ทุกคนโน่นงามแห้ง
บ่อืม
ดินบ่ต้องห่วงเลย
ตัวนั้นคือสิเฮ็ดเฮ็ดห่างกว่าเก่าแม่นบ่
ไว้ปลูกแบบเจ้าแล้วล่ะให้ฟ้าปลูกที่
โอ้ย
หกคูณเจ็ดเจ็ดคูณเจ็ดแต่ว่า
หกคูณเจ็ดกับแม่นอยู่ที่บ่หลายถ้าพี่ที่หลายน่ะเอามันสิบคูณสิบสองหนุนนะ
บ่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  เพื่อมันตายเห็นมันตายมึงตีแหละแต่ว่ามันจะเม็ดบาทนี่
โอ้ โอ้
แปดสองสิบหกอ้าวสิบหกเม็ดบ่มีต้นทุเรียน
โอ้ โอ้โอ้เอาสั้นเออ
เอาสั่นตัวเนาะ
กาว่าตายมันเหลือตัวหนึ่งเนาะ
เออ
อืมห่างเลย
โอ้เฮ็ดยาก
ปัญหาหมดนี่มัน มันเกิดจากอีหยังล่ะ ข้อดินนี่
หนึ่ง ที่ตาคอยศึกษามาหนึ่ง แขนลูกนาน
อืม
เกินไป
อืมลูกหลายนำ
ลูกหลายแล้วน้ำก็ไม่ลด
เออ อืม
ทุเรียนข่อยสุกค่าต้นเดี๋ยวเกิดเบิ้ง
จนล้นพวน
มันซ้ำได้จนโอ้ยข่อยมาเปรียบเทียบย้อนดังเลยโอ้ยจะแม่น
อืม อืม
เสียที่เฮ็ดข่อยคักโอ้ยขอยบ่เกิดข่อยจะนอนบ่หลับ
อืม อืม โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่นเพิ่นเซ็นสัญญาไว้แล้วก็บ่เมาง่าย
เออ เออพี่
จนล้นพวน
ปีปีนี้ก็เส้นด้วยกันนะจี ต้มข่อยอีกสองเทื่อล่ะ
ต้ม ต้มสองเที่ยแล้ว
โอ้ยนี่ตีว่าจะ จะขายเขาเล่านะ
เออ
เรานะ
อืม
ร้อยสามสิบห้าเส้นสัญญากันเลย
เออ โอ้
เอาเธอเดียวเท่านั้นเป้าปัดคนไม่ไหว
มา โอ้เมาเทียเดียวปลาเขาถิ่มเลย
เอาถึงตัวสิมาซื้อราคา
อืม
ถือเนาะ
อืม โอ้ นี่นี่พ่นจะคนนี่
เขานี่ละ ไหน
พ่นจะคนนี่
สองคนก็ไม่หวานขอพ่นผู้เดียวได้นี่
โอ้ โอ้ดึงสาย
เออบนไปซื้อแบบ ไปซื้อ
โอ้แบบ แบบแบบกำ
ซื้อมาจากกัทลัก โอ้ยผ่านเลย
กำกำกำแห้ง
โอ้ยิ่งหอดปลายผุนแต่ว่า บ่ไงใส่เจ้าของโอ้เขาก็โอเคมันเป็นไงทั้งถึงดีเลย
บ่ ดีบ่
ดีแล้วเนาะ
เห็นเห็นเขาใส่ว่าดีแห้ง
โอ้ยบ่มีไงเลยไม่ไงทั้งทั้งหุ่น
บัก บ่เป็นเหล้าเลยแม่นบ่
ว้ายเป็นเหล้าแล้วคุณแล้วหอดปลายางคุณแล้วคุณ
ว่ามันมันเป็นน้ำนี่บ่ใบหล่นไหม
ใช่
<laughs> มันเป็นเหล้าดิ
<laughs> มันแห้งโหดบ่
<laughs> มันแห้งโพดบ่โอ้ย งามเลยตัวใบก็งามเลยตัว
เออก็ถือว่าไข่อยู่ซ้ำโอ้
อืม
เมื่อย
แต่ว่า สวนนั่นวัดประคอนะเฮ้ย
เป็นจังได
ว่ามันเรียกสิบเอ็ด ทั้งไอ้ทั้งน้อง
คือเก่า
คือเก่า
ไผไม่หานัตภูมิเก่าบ่
โอ้ย
บ่สูตรเดิมบ่
ฮะ กะสูตรเดิมกะ มีแหวงแนวอยู่
อืม
กะ เขาก็ใส่พวกอินทรีย์สลับเคมีกันละละ
แต่ว่าเคมีหลายก็บ่ดีเนาะลุงเจ้า
อืม บ่อยู่หันบ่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 ใส่ตลอด
โอ้สู่อินทรีย์บ่ได้เลย
บ่ ชูขี้งัวบ่ได้เถิบใส่ไปโลด
แม่น ไปหาเสื้อคนมาว่ามันคักหลายเติบแกงหัวเลย
อืม เออแล้วว่ากะ ส่วนมากแล้วว่าก็อยากตัดออกพุ่นละมันแล้วแล้วว่า อยากลองเบิ่งปัวเบิ่งแล้วว่า
ซ้ำเป็นโรคเอดส์
หึ
ซ้ำเป็นโรคเอดส์ มันแห้งอยู่ทางนอกแต่ว่าทางใน
โอ้ข้างในเนี่ยมันก็เอิ้นท่อน้ำเลี้ยง
เอ้ยเขาพอลำเลียงเนี่ยมันสะมัน
มันมัน
เศร้ายากได้ลง
แม่น
มีทางเดียวคือก็ฝังฝังห้วยต้นนี่ ว่ายมันสิแปดเข็มหรอกบ่ต้น
ฝังเข็มนี่ฝัง มันจักซี่ซี่คือเข็มหนึ่ง
เข็มหนึ่ง สามสิบซีซี
อืมบัน
หนึ่งต่อหนึ่ง
บันจักมือมันมันสิเข้า เข้าฝังไว้จักมือมันสิเข้าสิถอดเข็ม
ว่ายบ่หัวมือได้
มันออกเสียวเขาดันไว้เนาะ
เออบ่หัวมือทั้งต้นเบิดเลยได้บ่บ่บ่ถึงสองชั่วโมงได้
บ่ อืม
ทั้งต้นเขามายั่งกัน
เออถ้าอีกแบบนึงเขาเอิ้นว่าฝังซอมบี้แม่นบ่
เออ
อืมภาษา
เรียกว่าฟังลัดไป
อืม ฝังรัดไว้บ่มันขึ้นไปเทิง
เออคือว่าให้มันหยุดแค่นี้
อืม
ส้มได้เอาว่าท่านเห็นบ่เนี่ยตัดถิ่มโอ้ยบ่หูจังซี่
โอ้ตัวนี้ตัดทิ่มแม่นบ่นี่
อืม
เผาเงาพร้อม
ว่าเขาของมาปลูก
บางก็เลยมาปลูกแค้นไว้ อืม
ตายสร้างเพราะว่ามัน ขออย่างเดียวอย่างคนตายอยู่
อืม
คนตายมันทดแทนบ่ได้เด้พวกมา
ง่ายทุเรียนตะทุเรียนตายปลูกใหม่ได้เด้
อ้อ
เออ
แต่ว่านี่นี่เขากำลังสะสมอาหารเด่น
อืม
นี่หันมีโลกอยู่บ่
อืม
มีโลกอยู่ของเก่า
บ่
โอ้เฮ็ดได้ดี
ใส่แต่อินทรีย์
ขี้งัวคือหวาน
ห่วยขี้ง่วน ตัวละสอบยูเรียบ่ตื่นแล้ว
เอ้ย
ปางกูอีก สิงโตอีก เคมีก็สลับน้อยนึงสินะ
ของ ลุงสั่งไปหาเราอยู่
โทรไว้อันอยู่
โอ้ยจะไปเหรอจะได้แล้วไปทายต่อมันโอ้ มันเบิดแต่นี้
ปัญหานี่ต้นมันอันนั้นบ่ลูก พ่อน้องออม
หนึ่ง
ต้นน้ำมันมันตีต้นบ่
แม่นคอยหูอยู่ว่า
อืม
คอยบานนี้โพสน้ำผู้มือโอ้น้ำมีไหลเลยเลยปีกายนี่
อืม
บานนี้ผลกระทบมาหย่อนหลัง
อืม
บอกก็แม่บานนี่เป็นหยังก็บอกบามือพดน้ำไหลเตดๆหายกว่าหนาฝน
โอ้โอ้โอ้นึกออกแล้วถ้าหดคู่มือนี่มันมีอีกสวนหนึ่งเด้
อืม
หดคู่มือเลย
แมน
เป็นแล้ว
ก็
ที่จริงเนี่ยมันซุ่มอยู่แล้ว
แมน
คือ ว่าหันเนาะหยุดเอาน้ำหยุดหยุดหยุดเสียเอาดอกนี่ละ
เออ
สิบมือ
เออ
บ่หันติงเลย สิบมือมือสิบเอ็ดฝนมา ปกติ หยุดอีก
เออ
อยู่หันนั่นปกติเขาหยุดอาทิตย์หนึ่งเนาะ
แมน
อยู่สวนมันสิของอาทิตย์
เพราะเขา
ยังยังบ่มีอาการ
ความ ความเสื่อมมันหลายเนาะฝนฝนมันได้ตี
แม่น บ้านนี้
มันแห้งแท้งแท้เงินได้นี่
โว้ยก็เรียกว่า หยุดอาทิตย์หนึ่งสิบมื้อก็เลยไปไปขุดเบิ่งห่วย
นี่ก็เปียกลงไป ว่า
มันหยุดอีกสิบห้ามื้อมันก็ยังบ่เป็นหยังเลยวะ
โอ้ยขลุ่นนั่นยุดหลายหมื่นเสื้อว่าคอยสิบสามสิบสี่หมื่นได้นี่พี่กายนี่แต่ว่าปีโมโห
อืม ปีกายนี่สิบแปดมื้อ อยู่สวน
แบบแบบว่าทุเรียนนี่เหงาเลยนะคือว่าขาดขาดน้ำขาดอาหารเลยนะ
เออ เออสิบแปดมื้อปีกายนี่
เขาจนมาถ่วงเนาะวุ้ยเขาว่า
ออกดอกงามออกเอามันบัดตายเลย
บาทนี่โทษที่เอ้ยบาทนี่กระแทกน้ำใส่ดิ
อืม จวดเลย
วายจักมาแต่ใส่ละดอก
อืม
จะได้ต้อยถิ่มแล้วดอกเนาะ
อืม อืมตัวนี้ต้นมันก็เริ่มเนาะ เป็นบางตัว
โอ้ยนั่นต้นนั้นก็เศร้าเห็นหมด
อืม
กระตั้งเถอะ
เออมันเป็นหยัง
อืมมันเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ ปลูกทุเรียนบ่ตายมันบ่มีเด้
เพราะว่าถือว่าอย่างแนนทีมคืนเห็นหมด
เออ
คืนเลยเป็น คืนวัดตุ่ม
ปีนี้ได้จักตันพ่อหนอม บังหัน
ปีนี้บ่
เออ
ว่ายได้ทุเรียน ไอ้สักการทุเรียน ก็ถึงเศร้าตัน
อืม
แต่ว่าในราคา
ในราคาดีเนาะ
อืม นี่เห็นหมดต้นเขาบอกติดติดมันก็ยัง
อืม
ทีละ เอากันขนาดนี้
นี่โลกอันนี้เนาะ
เออ
ถ้ามาได้น้ำเยิ้มเนี่ยโอ้ย
เขาท่อน้ำเหลืองเลย
พอทอน้ำเลี้ยง
เป็นแต่ปีกายนี่ได้เพราะว่าสิว่าอย่างเลย
เนาะ
อืม ลักษณะแน่นี่บอกว่าตาย
มันก็บ่อยากตายเลยทุเรียนมันก็
เออมันก็ว่าตายก็มันหายได้ยังวะ
มันก็อยากตายนะมันพยายามขนาดเด้
อืมคนไหนคนหนึ่งบ่ตายง่ายดิ
อืมบ่ตายง่ายไปเลยดิ ถ้าเลยใหญ่แหละเป็นหน่วยแล้ว ปุ๋ยก็ใส่สูตรเก่าบ่
แปดยี่สิบสี่มาใส่เลยได้ปี
ปีนี้แปดยี่สิบสี่บ่ใส่
สิบห้าห้ายี่สิบเลย
โอ้สิบห้าห้ายี่สิบ
ยี่สิบห้าอันสิเก้า
ใส่จักมือเที่ยหนึ่งส่วงจากฟื้นต้นมานี่
ต้นต้นอยู่บ่
เดือนละเที่ย เดือนละเที่ยบ่หรือสิบห้ามื้อ
ใส่ไปแล้ว เทื่อหนึ่งว่าสิใส่อีกรอบหนึ่งว่าเนี่ยท้าว่าว่าใส่แปดยี่สิบสี่นั่นนี่เลยอยู่สามสอบพี่กายใส่เบิด สิบเจ็ดสอบโอ้ย
แปดยี่สิบสี่น่ะ
ปวดหัวเลยข่อยต้องมาทุเรียนข่อยมันเป็นอย่างมันใส่ลาย
โอ้
ขาวที่ดีเรื่องขาวเลยนะโอ้ย
โหซื้อว่านักได้พี่กาย
นักแล้วมันแผ่ปุยแห้ง
แพ้ มันหลายโพด
มันหลายโหดเลยเนี่ยเมียท้าว่าปีนี้พี่ต้องใส่อีกสิบสอบ ปฏิเสธเลยเนี่ยผมบ่ใส่ว่าผมจะใส่สิบห้าห้ายี่สิบ
อืม พอแล้ว สิบห้าสิบห้ายี่สิบนี่ก็ออกดอกคือกัน
โอ้ย อืม
ตัวนั้นมันมัน
โอ้เขาใส่หลายแห้งเลยพี่ใจ
แปดแปดยี่สิบสี่มันตกข้างหลาย
แม่น
อืม
แต่ว่าคอยลดเคมีได้ปี
อืม รถคีมีกับหกสามสามย่ำเนาะ
เออ
สามสามเก้าสามสามก็ได้ หูปีกายใส่สิบเจ็ดสอบปะติ
แม่น
โอ้
ใส่นักใส่หลายอีกเลย
อืม
นี่ก็สุ่มใส่ได้หลายโอ้ก็โกใส่โกใส่
อืม
ตัวนี้ก็ ตะปีกายนี่ได้นี่จังไหนนี่
อืม อืม
คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ซ้ำนี่ครับพี่น้องมาแชร์ประสบการณ์พี่น้องมีวิธีรักษาก็เม่นมาบอกนะครับว่าจะรักษาจั่งใดทุเรียนอาการเป็นแบบนี้ป่วย เฮาสิได้แก้แต่เนิ่นๆก่อนมันสิเป็นนะครับพี่น้อง เอา มันก็ต้องรักษาด้วยอินทรีย์แน่นอนครับพี่น้อง ผู้ใด มีดีๆก็เม่นมาบอกก็ได้ครับพี่น้องทางช่อง YouTube เกษตรทฤษฎีใหม่ คลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามทาง YouTube เกษตรทฤษฎีใหม่มีหยังก็อยากแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งนี่ละเทคนิคการปลูกทุเรียน วิธีรักษาดูแลนะครับพี่น้อง ครับจบซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับ